คนไทยเนี่ยเดินวันละแค่ หนึ่งพัน ก้าวเองนะคะ ทั้งๆที่องค์การอนามัยโลกแนะนำให้เดินอย่างน้อย หกพัน ถึง แปดพัน ก้าวแต่ถ้าการเดินคือเรื่องอันตราย เราก็คงไม่มีใครอยากออกไปไหนใช่ไหมคะ กรมควบคุมโรคเพิ่งจะเผยสถิติคนเดินเท้าในไทยเมื่อช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา เฉลี่ยแล้วมีคนเสียชีวิตปีละ ห้าร้อยหก ราย และมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเฉลี่ยต่อปีมากถึงกว่า ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ราย เมื่อทางเท้าที่ควรจะปลอดภัยที่สุดกลับสุดแสนจะอันตราย เห็นแบบนี้แล้วใครยังจะอยากเดิน ถ้าเราจะเปลี่ยนอนาคตสุขภาพของคนไทย เราต้องเริ่มจากคำถามง่ายๆ ว่าเมืองไทยถูกออกแบบมาให้เราขยับตัวหรือว่าอยู่นิ่งๆ เมืองที่ดีไม่ใช่แค่สวย แต่ต้องทำให้เราสุขภาพดีขึ้นได้ โดยที่เราไม่ต้องพยายาม เพราะเรื่องเล่าของวันพรุ่งนี้เริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ ด้วยการออกแบบใหม่ให้เมืองขยับและคนก็ขยับตาม คุณล่ะคะ คิดว่าไทยควรออกแบบเมืองแบบไหน ให้เราขยับได้มากขึ้น แชร์ไอเดียของคุณในคอมเมนต์ เพราะว่าถ้าเมืองเปลี่ยนชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปด้วย และทั้งหมดนี้คือ Story Tomorrow เรื่องเล่าของวันพรุ่งนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของ Nation Story ด้วยค่ะ